พี่น้องที่รักเป็นความน่ายินดี วันฉลองวันพระเจ้าที่วัดของเรา ที่นั่งก็ไม่ค่อยพอพี่น้องถ้าสามารถขยับใกล้กันอีกนิด พอเห็นพี่น้องข้างหลัง 2-3 ท่านยังไม่มีที่นั่งลูกถ้าเราใกล้กันเข้าไปอีกหน่อย จะมีที่สำหรับพี่น้องของเรา นะครับและพ่อเชื่อว่าเป็นความสุข ภาษาฮีบรูใช้คำว่าฮิเนมักโตฟอุมานายิมเชเบตอากิมกัมยาขัด เป็นสุขแค่ไหนน่าชื่นชมแค่ไหน ที่พี่น้องอยู่ด้วยกันในความเป็นหนึ่งเดียว พี่น้องครับวัดของเราอาจจะเป็นวัดเล็กๆแต่น้ำใจและการที่เรามาร่วมบูชาเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันในบูชาขอบพระคุณ พระวาจาของพระเจ้าวันนี้เราจะมีเด็กรับศีลมหาสนิท2 คนคือน้องโอมกับน้องมาร์ค ยืนขึ้นให้พ่อให้พี่น้องได้เห็นหน่อยได้ไหมลูกโอมกับมาร์คหันหน้าไปหาลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายลูก โอเค นั่งลงได้ลูกโอมกับมาร์ครับศีลล้างบาปที่วัดนี้ นั่งลงได้แล้วลูก เขากำลังจะรับศีลมหาสนิทครั้งแรก วันนี้ก่อนรับศีล พ่อเชิญชวนเราฟังคำ กล่าวของพวกเขา ความเชื่อของพวกเขาศีลมหาสนิทคืออะไรจริงๆเขาปรารถนาอย่างไรเขาจะออกมาประกาศ พ่ออยากเชิญชวนพวกเราเตรียมที่จะฟื้นฟูการรับศีลมหาสนิทของพวกเรา ด้วยอาศัยลูกทั้งสอง ซึ่งมาเรียนคำสอน อยู่กับ brother เล่นเกมตั้งใจเรียนซ้อมเพลงมีทุกอย่างที่เป็นบรรยากาศของความเป็นคริสตชน พ่ออยากให้พวกเราคริสตชนรุ่นปู่รุ่นย่าแม้แต่พ่อด้วย ดูเด็กสองคนนี้เวลาที่เขาจะสัญญากับพระเยซู เขาจะรักพระองค์ เขาจะรับศีลมหาสนิทบ่อยๆ เดี๋ยวเราฟังเขาแล้วฟื้นฟูเราไปด้วยกัน พี่น้องที่รักวันนี้รับศีลมหาสนิทมี2 คน พ่อขอเทศเฉพาะส่วนที่เป็นพระวรสาร12 คนของพระเยซู ซึ่งเคยตามพระองค์ไปถึงกรุงเยรูซาเล็ม และคิดว่าพระองค์จะไปเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ที่นั่นเพราะพระองค์ทำได้ทุกอย่าง ที่กาลิลี พระองค์แม้กระทั่งปลุกคนตายให้กลับคืนชีพเปิดตาของคนตาบอดแม้แต่ตาบอดแต่กำเนิด เปิดหูของคนหูหนวกแตะลิ้นของคนเป็นใบ้ พระองค์รักษาได้หมด พระองค์มีอำนาจ คนหลังค่อม คนที่บาดเจ็บป่วยมา38 ปี พ่อสารบุญยอนพระองค์ก็แก้ไขได้หมด จนชาวยิวโดยเฉพาะบรรดาศิษย์ติดตามเชื่อว่า นี่คือพระเมสสิยา พระองค์จะต้องไปเป็นกษัตริย์ที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาถูกอำนาจจักรวรรดิโรมันครอบครองมายาวนาน และบัดนี้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่คือพระเมสสิยามาแล้วคือพระเยซู บรรดาศิษย์ติดตามพระองค์และเชื่อในพระองค์ และเมื่อไปถึงเยรูซาเล็มพระองค์ก็เป็นกษัตริย์จริงๆ พระองค์ถูกสวมมงกุฎหนาม สวมเสื้อผ้าสีของกษัตริย์ ถือไม้อ้อในพระหัตถ์ เป็นภาษาที่เรียกว่าไอโรนีแบบเยาะเย้ยแต่เผยความจริง พระองค์เป็นกษัตริย์บัลลังก์ของพระองค์คือไม้กางเขน และบรรดาทหารเข้ามานมัสการทรงพระเจริญ พี่น้องที่รัก ศิษย์ของพระเยซูเจ้าติดตามพระองค์ไปด้วยหวังว่าอิสราเอลจะเป็นอิสระ แต่ที่สุดพระองค์ถูกตรึงกางเขน จนถึงวันที่3แล้ว มีคนพูดกันว่าพระองค์กลับคืนชีพ แต่ไม่เคยเห็นพระองค์ ศิษย์สองคนนั้น วันนี้ถ้าโอมกับมาร์คจะจำเอาไว้นะลูก เป็นศิษย์สองคนที่เดินไปกับพระเยซู และรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เมื่อเดินไปเขาเดินไปแบบสิ้นหวังออกจากเยรูซาเล็มเพื่อจะกลับไปเอมมาอูส ทั้งสองคนเดินไปด้วยกัน และพระเยซูเจ้าผู้กลับคืนชีพเข้ามาร่วมทาง พระคัมภีร์บอกว่าเขาจำพระองค์ไม่ได้ เหมือนดวงตาถูกปิดบัง พี่น้องที่รักโอมกับมาร์คลูก จำพระเยซูที่จะเดินกับลูกให้ได้ จากวันนี้เมื่อลูกรับศีลมหาสนิทพระเยซูจะอยู่ในชีวิตของลูก จำพระองค์ให้ได้เจริญชีวิตของพระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นน้องที่ดีของพระเยซู ศิษย์สองคนเดินทางไปจำพระองค์ไม่ได้พระองค์เข้ามาร่วมทาง และพระองค์ก็ถามว่า ท่านทั้งสองคนกำลังสนทนากันเรื่องอะไร ขณะเดินทาง ทั้งสองคนหยุดเดินใบหน้าเศร้าหมอง ก็พระอาจารย์ตายอ่ะ เคโลปัสจึงพูดว่า ท่านเป็นคนเดียวในกรุงเยรูซาเล็มหรือที่ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันมานี้ แปลว่าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้าเป็นข่าวประเสริฐที่ทุกคนถูกพรีซูมว่าต้องรู้ พี่น้องที่รัก พวกเราคริสตชนนักเรียนคำสอนเราต้องเล่าเรื่องเก่งๆเล่าเรื่องพระเยซูที่ตายเพื่อเราเล่าเรื่องพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขนเล่าเรื่องพระเยซูที่เป็นพระอาจารย์ของเราเล่าให้กับใครต่อใครแต่สองคนใบหน้าเศร้าหมอง และก็บอกกับพระเยซูเจ้าว่าท่านเป็นคนเดียวหรือที่ไม่รู้ และพระเยซูเจ้าผู้กลับคืนชีพ รู้ทั้งรู้พระองค์ถามเรื่องอะไร ประโยคนี้คืออะไร ประโยคนี้คือเจตนาของนักบุญลูกา ใครที่เชื่อในพระเจ้าต้องพูดถึงพระองค์ ต้องเล่าถึงพระองค์ศีลล้างบาปทำให้เราเป็นประกาศก ต้องประกาศ และพระองค์ถามเรื่องอะไร เขาตอบ ก็เรื่องพระเยซูชาวนาซาเรต ประกาศกทรงอำนาจในกิจการและคำพูด เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าประชาชน บรรดาสมณะผู้นำประหารชีวิตพระองค์บนไม้กางเขน นั่นคือสัจธรรมที่เราต้องท่องขึ้นใจ นี่คือพระเยซู ชาวนาซาเรต ประกาศกทรงอำนาจมหาสมณะสูงสุดเป็นสงฆ์นิรันดรเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และประโยคสำคัญมาก ที่สองคนเคโอปัสได้บอก นี่เป็นวันที่3แล้ว ที่เขานำพระองค์ไปฝังไว้ในพระคูหา และประโยคที่น่าประทับใจก็คือ เขาบอกกับพระองค์ว่า เราเคยหวัง ว่าเขาจะเป็นผู้กอบกู้ประชากรอิสราเอล เขามีความหวัง แต่ในความตายของพระเยซูเจ้านำความผิดหวัง แต่เขาลืมไปว่าหลังการกลับคืนชีพนั่นคือความหวังนิรันดร พระเยซูเจ้าก็เริ่มอธิบายพระคัมภีร์ให้เขาฟัง ตั้งแต่โมเสสจนถึงบรรดาประกาศกทั้งหมดที่กล่าวถึงพระองค์ถ้าจะสรุปก็คือจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่1หลายต่อหลายวาระมาแล้วในอดีตและหลายต่อหลายวิธีด้วยกันพระเจ้าตรัสกับเราโดยทางบรรดาประกาศก แต่ในยุคของเรานี้ พระองค์ตรัสโดยทางพระบุตรพระเจ้าเล่าเรื่องพระองค์อธิบายพระคัมภีร์ สองคนเดินไปเอมมาอุส ฟังเรื่องของพระเยซูโดยองค์พระเยซู พี่น้องรู้ไหมว่าเขารู้สึกยังไง เมื่อไปใกล้จะถึงเอมมาอุสพระคัมภีร์เขียนว่าพระองค์ทำท่าจะเดินเลยไป คำขอร้อง พักอยู่กับเราเถิด เพราะใกล้ค่ำแล้ว วันเวลาก็ล่วงไปมากแล้ว พี่น้องที่รักนี่น่าจะเป็นบทสวดมาร์กกับโอมและเด็กคำสอนลูก บทสวดภาวนาก่อนนอนที่น่าจะไพเราะ พักกับลูกด้วยเถิดใกล้ค่ำแล้วพระเจ้าข้า อยู่กับลูกเถิด ใกล้ค่ำแล้วพระเจ้าข้า ควรจะเป็นบทภาวนาของพวกเรา เพราะชีวิตของพวกเราทุกวันนี้อยู่ในยามค่ำแทบไม่มีวันสว่าง ความมืดจากศีลธรรมที่บกพร่อง ความมืดจากระบบกฎเกณฑ์ของสังคมเศรษฐกิจและกฎหมายการถือที่บิดเบี้ยว การละเมิดทางจริยธรรมศีลธรรมความอยุติธรรมเราอยู่ในความมืดแทบจะไม่มีความสว่าง บรรดาศิษย์สองคนจำพระองค์ไม่ได้ เพราะใกล้ค่ำ แต่หัวใจเขาเร่าร้อน เขาบอกว่าพักกับเราเถิด พี่น้องที่รัก ถ้าพ่อจะบอกกับพี่น้องลูกวัดเซนต์จอห์น ทุกเวลาค่ำคืนสวดก่อนนอนสั้นๆว่า พักกับลูกเถิดพระเจ้าข้า ใกล้ค่ำแล้ว และชีวิตของเราจะไม่มีวันมืดมน เพราะพระเยซูเจ้าเทียนปัสกายังอยู่ พระองค์เป็นลูเมนคริสตี แสงของพระคริสตเจ้า และเมื่อพระองค์เข้าไปประทับกับเขาในบ้านนั่งโต๊ะพระองค์หยิบขนมปังแล้วบิ ตาของเขาสว่าง เมื่อได้อยู่กับพระองค์ โอมกับมาร์ควันนี้ ลูกจะรับศีลมหาสนิทเป็นครั้งแรก ลูกต้องมีดวงตาที่สว่างลูก อย่าใช้ชีวิตในความมืดในบาป พ่อไม่ได้พูดกับลูกสองคนเท่านั้นกับพ่อด้วย และกับพี่น้องทุกคนด้วย มันคงเป็นความบาดเจ็บ เป็นพระศาสนาจักรที่อาจจะป่วย ถ้าทุกคนมารับศีลอภัยบาปเสมอรับศีลมหาสนิทเสมอแต่ดำเนินชีวิตในความมืด มันเป็นความป่วยจริงๆ สังคมป่วยโลกของเราป่วยมีหนังสือสอนคุณธรรมมีนักเทศน์นักบรรยายมากมาย แต่เรากลับเดินในความมืด เป็นไปไม่ได้ลูก นักเรียนคำสอนทุกคนจำนวนหนึ่งที่จะไปรับศีลกำลังวันเสาร์หน้า ลูกต้องแข็งแรงพอ ภาษาฮีบรูเด็กที่อายุถึง12ปีเด็กผู้ชายต้องไปฉลองความเป็นผู้ใหญ่เขาใช้ว่าบามิชวา คือการฉลองการเป็นคนศาสนา พี่น้องที่รัก พ่อขอให้วันนี้พวกเราเดินกับลูกทั้งสองที่จะรับศีลมหาสนิท และเราทุกคนเดินกับพระเยซู และเมื่อใกล้ค่ำถ้ามีพระเยซู วันนั้นไม่รู้ถ้าพระองค์คุยกับเขาต่อคงโต้รุ่ง แต่พระองค์บีขนมปังเขาจำพระองค์ได้พอสรุป เทศดีแสนดี เล่าเรื่องพระเยซูดีแสนดีแต่ชีวิตไม่บิและแบ่งปันไม่มีใครจำพระองค์ได้หรอก เราต้องแบ่งปัน พูดดีแต่ไม่ทำดีไม่มีใครสนใจหรอกมันกลายเป็นเรโตริโกโวหารสวยหรู ต่อให้แต่งชุดเป็นพระสงฆ์ต่อให้กาสุลานี้ ถ้าจะไปหาตัวละแสนก็น่าจะมีนะ ที่โรมน่าจะมีขายอยู่ แต่มันจะช่วยอะไรได้ ถ้าเราไม่ได้ประพฤติดี บทเทศต่อให้พ่อเสียงดีวันนี้เสียงแหบๆทรมานอยู่เนี่ย ต่อให้เสียงดีเนื้อหาดีแค่ไหน แต่ถ้าพ่อไม่ปฏิบัติ บทเทศไม่มีประโยชน์ ดังนั้นขอให้พวกลูกก้าวออกไปลูกดำเนินชีวิตศิษย์สองคนรีบออกเดินทางกลับเยรูซาเล็ม รีบไปบอกทุกคนเขาได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์มีชีวิตอยู่จริงๆและประโยคที่พ่อเอามาใช้สรุป เขาพูดกันว่าใจของเราไม่ได้เร่าร้อนเป็นไฟอยู่ภายในหรือเมื่อพระองค์ตรัสกับเราขณะเดินทางทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟังพ่อไม่กล้าถามพี่น้องว่าเวลาพ่อเทศใจพี่น้องเร่าร้อนไหม อยากเป็นคริสตชนที่ดีไหมแต่มันไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่ตัดสินใจบิและแบ่งขนมปัง เพื่อคนจะจำพระองค์ได้ พี่น้องที่รักขอพระเจ้าอวยพรพวกเราด้วยปัสกาอันยิ่งใหญ่และวันนี้สองคนที่จะรับศีลมหาสนิทจะเตือนเราว่าแบบนี้เราเชื่อแบบนี้ลูกของเราสองคนจะรับศีลมหาสนิทครั้งแรกเตือนเราว่าเราก็รับศีลมหาสนิทเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและขอพระองค์ได้เดินกับพวกเราโดยเฉพาะโอมกับมาร์ควันนี้เดินกันสองคนนะลูกนะแต่พระเจ้าจะเดินกับลูกจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนอาเมน